สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่คอนโดมิเนียมของป้าแช่มลุงโยนะคะ ก็อยู่ที่เมืองโกเบนะคะ จังหวัดเฮียวโงะประเทศญี่ปุ่นนะคะ รอบนี้นะคะเรามาเที่ยวในแถบภูมิภาคคันไซนะคะ เราก็มาตระเวนเที่ยวทั้งหมดเลยโอซาก้าโกเบ นารานะคะ หมู่บ้านอิเนะนะแล้วก็มีแวบๆขึ้นไปทาคายาม่านิดนึงด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะพักที่คอนโดของป้าแช่มลุงโยเนี่ยยาวๆเลยนะคะแล้วก็ตระเวนเที่ยวไปในหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ก็พื้นที่ตรงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่อยากมาเป็นครอบครัวนะคะ มีครัวพักนะคะ ให้ทำอาหารกินได้นะคะ ห้องนอนใหญ่ถึง 3 ห้องนอนเลย แล้วก็พื้นที่กว้างขวาง 80 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ในญี่ปุ่น พื้นที่ขนาดนี้นี่คือแบบว่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะกว้างขวางอุปกรณ์การใช้สอยนี่ครบครันเลย แล้วก็ที่สำคัญเดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ห่างจากสถานีชิเมจินะคะ ก็เดินเพียง 300 เมตรเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะขับรถมาก็สะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญถ้าเราอยากออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปหาซื้อของสดมาทำกินที่ครัวที่บ้านนี้นะคะ แล้วก็เขามีจักรยานให้ด้วยนะ ขี่สนุกสนุกนะคะ ไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เอาของมาทำกินได้ ยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะ ห้องเราชั้น 4 นะคะ ห้อง 401 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่เปิดมานะคะก็จะเจอกับดอกไม้เล็กๆนะคะ เป็นดอกไม้ต้อนรับเล็กๆ ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ น่ารักน่ารัก ตรงเข้ามาค่ะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้บริการนะคะ เพราะห้องนี้ยังเป็นห้องเก็บของอยู่นะคะ เดินมาเลย โซนนี้ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ เข้ามาดูกัน เจนเจนห้องนี้นะคะจะเป็นเตียงกว้างๆนุ่มๆเลย นอนได้2ท่านนะคะ นอนได้2ท่าน แล้วก็ด้านนี้จะมีเป็นเคาน์เตอร์เนาะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆ น่ารักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เตียงนอน นุ่มมาก แล้วก็อย่างเนี้ยเรามาช่วงหน้าหนาวเนาะ เดือนมกราก็เขาก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรอะ
ที่นอน
ที่นอนไฟฟ้า เสื่อไฟฟ้าเหรอ เป็นผ้าทำแบบความร้อนนะคะเนี่ย สามารถปรับระดับได้ นะคะ เขาจะมี7ระดับ 1 2 3 4 เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบช่วงอุ่นๆเนาะ ถ้าเราอยากได้แบบร้อนๆหน่อยก็ปรับไปเลยถึงระดับที่7นะคะ อันนี้ก็เป็นทำให้นอนสบายมากขึ้นเนาะ ไม่ต้องแต่งตัวหนาๆนอนอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบห่มผ้าหลายๆชั้นนอนก็เขามีเครื่องทำความร้อนบนเตียงให้ก็ทำให้แบบว่าไม่หนาวจนเกินไปกำลังนอนสบายๆนะคะ เตียงใหญ่นะ นอนได้2คนกำลังดี แล้วก็มีที่เก็บของ วางตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ที่วางของ ตรงนี้ เป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะคะ ก็สามารถแขวนของใช้ของอะไรของเราได้ นี่ตรงนี้หน้าต่าง นะคะ นี่เปิดออกไป ก็จะเจอวิวแบบนี้เลย อากาศดีมากค่ะวันนี้หนาว <laughs> ก็จะเจอวิวแบบนี้เลยนะคะ จากห้องที่เรานอนนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบใบไม้แดงหรือว่า ดอกไม้ผลิใบไม้ผลิก็จะสวยไปอีกแบบเนาะแต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็สวยแล้วนะ สวยงามแล้วก็ ดีอากาศดีมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงของเราที่เป็นระเบียงส่วนตัวนะ ไม่ได้สามารถให้คนอื่นผ่านเข้ามาได้ก็เป็นของเราคนเดียวเลย ไม่ต้องกังวลว่านอนๆอยู่แล้วแบบเอ๊ะมีใครเดินผ่านไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ห้องกว้างขวางนะคะ แล้วก็ อบอุ่นนะ ไม่หนาวจนเกินไปเวลาปิดประตูปิดหน้าต่างอะไรแล้วก็โอเคเก็บเสียงดีนะคะ แล้วก็เดินออกมาจากห้องนอนห้องนี้นะคะ ตรงนี้คือฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องอาบน้ำซ้ายมือตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะแต่งหน้าอะไรตรงนี้ก็ได้ก็สะดวกสบายดีนะคะ เก็บพวกของใช้ส่วนตัวเนาะไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นนะ จะเป็นแบบว่านั่งอาบแบบพื้นนะคะ มีเก้าอี้ให้ มีเก้าอี้มีขันอะไรให้นะ สไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วก็มีฝักบัวน้ำไหลแรงดี เครื่องทำความร้อน ดีมาก อาบอยู่ที่ 40 องศา 45 องศาอะไรนี้แบบสบายๆเลย หรือว่าอยากจะแช่อ่างเขาก็มีอ่างให้นะคะ เวลากลับมาแบบว่า <coughs> จากเที่ยวอะไรเงี้ย กลับมาแช่อ่างอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ ใครมาอยู่ยาวๆ เสื้อผ้าไม่พอใส่ ซักผ้าได้นะคะ ก็เป็นแบบคล้ายๆบ้านเราแหละ เป็น1ถังซักอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นอัตโนมัติก็กดซักได้เลยนะคะ ใช้ได้ <laughs> มาต่อมาออกมาด้านนี้ เยื้องๆกัน แล้วก็ติดกับห้องนอนใหญ่นะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำ เข้าได้ไหม <laughs> จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ก็จะเป็นฝาแบบ
อุ่น
อัตโนมัติ อุ่นด้วยนะคะ หน้าหนาวๆอย่างนี้ก็คือข้างในนี่อุ่นด้วย แล้วก็มีเป็นแบบว่า ปุ่ม control อะไรต่างๆ ตามสไตล์ญี่ปุ่นได้เลย เป็นแบบอัตโนมัติ เล็กๆ น่ารักสวยงาม <laughs> แล้วมาถึงนะคะ โซนด้านใน อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เราเอาไว้นั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนอีก2ห้องนอน นี่ เข้ามาเลย โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนี่ แล้วก็มีโซนทำครัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ที่เรียกว่า
มา
อบอุ่นสำหรับครอบครัวเนาะ
สวัสดีสาวๆแล้วก้อนเริ่มเทิม
อันนี้ก็คือสามารถทำครัวได้นะคะ ก็เครื่องครัวก็มีพร้อมครบเลยนะคะ ก็ทำครัวตรงนี้แล้วก็ยกไปนั่งทานกันบริเวณนู้นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะ แบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นโต๊ะนั่งพื้นนะเขาก็จะมีเป็นพรมนะคะ เป็นพรมวางแล้วก็เป็นเสื่อทำความร้อนด้านล่างนะคะ ก็ทำให้เวลาที่เรานั่งทานข้าวกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่รู้สึกเย็นจนเกินไปหนาวจนเกินไปในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ที่สำคัญ มีแอร์นะคะ เป็นแอร์ที่เป็นแบบ2ระบบนะคะ ก็ถ้าช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย เรามาเดือนมกราก็สามารถเปิดที่ให้เป็นความร้อนได้นะคะ เป็นเครื่องทำความร้อน แต่ว่าถ้าเกิดมาหน้าร้อนหรือว่าหน้าอื่นๆนะคะ ก็สามารถปรับเป็นความเย็นได้นะคะ แล้วก็นี่เขามีตัวทำความร้อนให้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นฮีเตอร์เนาะ สำหรับช่วงที่หน้าหนาวมากๆก็เปิด2ตัวเลย เป็นฮีเตอร์ด้วย แล้วก็เป็น air conditioner ตรงนั้นด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในครัวกันค่ะว่ามีเครื่องครัวอะไรให้เราทำบ้าง
การเหลือเกิน
อันนี้นะคะ เครื่องครัวของเรานะคะ ก็ครบครันนะคะ ก็สามารถทำอาหารได้แบบว่า อลังการเลยนะ เพราะว่าเครื่องครัวนี้เขามีพร้อมอันนี้นะคะ เป็นซิงค์นะคะ ล้างจาน แล้วก็ก๊อกน้ำตรงนี้นะคะ สามารถดื่มได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่นะคะ ก็ ออกจากก๊อกมาก็ใส่แก้วดื่มได้เลย น้ำแรงนะคะ แล้วก็มีปรับเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เปิดออกมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเครื่องครัวนะคะ เป็นหม้อ เป็น กะละมังเล็กๆน้อยๆเอาไว้ล้างผักล้างอะไร แล้วก็มีครกด้วยเนาะ มีครกมีมีด อุปกรณ์ทำครัวให้เราพร้อมเลย เผื่อใครอยากทานส้มตำเนาะ คิดถึงอาหารไทยมาอยู่นานๆก็ตามได้เลย มีครกน้อยๆให้เรานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนที่เอาไว้ทำนะ หั่นนู่นหั่นนี่อะไรนะคะ ก็จะทำกันบริเวณนี้นะคะ เขาก็มีเขียงใหญ่ๆให้นะ แล้วก็มีเขียงเล็กๆอย่างนี้ให้ด้วย น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเตาแก๊ส เขาจะมีให้ทั้งหมด3หัวนะคะ 1 2 3 ก็โอเคนะ เพราะว่าเวลาทำกับข้าวเนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นกระทะนะ ตรงนี้เป็นหม้อเป็นอะไรก็สามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้เลย อย่างอันนี้เป็นหม้อ เมื่อวานเรากินโอเด้งกันนะคะ ก็โอเคนะคะ ไฟแรงดีนี่ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู อันนี้นะคะก็จะมีเป็นอันนี้ก็เป็นพวกเตาแก๊สเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สอีก1หัว แล้วก็พร้อมกับตู้อบ แต่ตู้อบนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเตาแก๊สนี่เวลาใช้ก็กดแป๊ก นี่ติดแล้วข้างในไฟเย็นดี <laughs> ไฟแรงดีนะคะ
<laughs> เย็น
เวลาปิดก็
ก็ที่เดิม
กด อีกครั้งหนึ่งก็ใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็โอเคเลยแหละ ทำกับข้าวก็สไตล์เหมือนอาหารไทยเลย ก็คือต้องการไฟแรงอะไรอย่างนี้ เวลาเราปิ้งย่างหรือว่าผัดเผิดข้าวผัดอะไรเงี้ย ก็ทำได้สบายๆเลย แล้วนี่เป็นโซนที่เอาไว้เก็บเครื่องปรุงนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีเยอะให้เราขนาดนี้นะ อันนี้เราก็ซื้อมาเองบ้างบางส่วนนะคะ ก็ลองวางแผนดูเนาะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ของมันน่ากินหลายอย่างมากเลย ก็เนาะทั้งเนื้อทั้งหมูอะไรเงี้ยมันลายสวยๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ ยิ่งหรือว่าถ้าเกิดเราไปตอนช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยมันมีลดราคามันน่ากินมากก็ซื้อมาตุนไว้นะคะ พวกเครื่องปรุงอะไรอย่างงี้ก็ถูกปากคนไทยนะคะ ถูกปากคนไทย ถูกปากคนไทยก็ ลองซื้อมาเนาะมาทำกินดูก็สะดวกสบายแล้วก็ได้ทานอย่างที่เราอยากทานเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเตาบาร์บีคิวนะคะก็วันก่อนทำเนื้อย่างกันนะก็ปิ้งวันนี้อะไรอย่างงี้ก็เอาไปตั้งบนโต๊ะที่เราทานข้าวกันได้เลยแล้วก็ปิ้งไปทานไปก็อร่อยนะคะคราวนี้ตู้เย็นอันนี้ตู้ใหญ่นะคะก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูได้ เก็บของได้เยอะนะคะอย่างอันนี้ก็คือที่เราซื้อตุนกันไว้นะ ซื้อตุนกันไว้ลองดูลายเนื้อดู ของสดที่เราตุนไว้ก็ได้นะว่าแบบมันน่ากินขนาดไหนนะทำไมเราถึงเลือกห้องที่จะต้องมีครัวทำกินด้วยนะคะเพราะว่าของในซูเปอร์เนี่ยมันน่าทานมากๆแล้วมันก็ราคาไม่แพงนะคะเอามาทำทานกันเป็นครอบครัวเงี้ยเป็นกิจกรรมนี่ขนาดลายเนื้ออันนี้คือแบบลายแบบธรรมดานะไม่ได้สวยมากนะเพราะว่าไอ้ลายสวยๆย่างกินหมดแล้วนะคะอันนี้คือเรากินไปหน่อยนึงก็เก็บไว้นะคะมีไข่ปลาเมนไทโกะมีปลาดิบอะไรนะแต่เราก็กินหมดแล้วแหละ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ตู้เย็นใหญ่ค่ะตู้เย็นใหญ่ก็สามารถถ้าเรามาอยู่หลายวันเราซื้อของนู่นนี่นั่นตุนไว้ได้อะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยมีหมูแฮมอะไรเงี้ยราคาไม่แพงเลยแต่ถ้าเมืองไทยคือแพงมาก <laughs> ก้อนหนึ่งแบบ50 บาท100อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันน่าซื้อนะคะนี่ก็เครื่องปรุงอะไรแล้วก็เก็บไว้เนาะแล้วก็นอกนั้นก็จะมีแบบอีก 2-3 ชั้นเลยเป็นช่องฟรีซนะคะนี่เก็บไอติมเนาะเป็นช่องฟรีซมี2ชั้นแล้วก็ช่องล่างก็เป็นเก็บผัก เราซื้อผักมาทำแบบพวกชาบูชาบูหรือว่ามาปิ้งย่างนะคะก็เก็บผักบริเวณนี้ได้นะคะแล้วก็ช้อนชามอยู่ฝั่งนี้เนาะมีให้เยอะมากๆเลยนะคะช้อนชามตะเกียบก็เต็มที่ นะคะอันนี้ก็ยังเป็นอุปกรณ์ทำครัวเหมือนกันนะ เป็นพวกแบบตะหลิวกระบวยตักน้ำซุปอะไรตรงนี้เขาก็มีให้พร้อมมีให้เยอะแยะไปหมดเลย นะคะคราวนี้ด้านนี้ก็จะเป็นถ้วยชามนะคะที่เอาไว้แบบ จานข้าวจานซุปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีให้เราใช้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยก็ระวังแตกนิดนึงเนาะเพราะแต่ละใบนี่ก็คือแบบว่า สวยสวยมากจริงๆนะคะนะแล้วก็อันนี้เป็นเตาอบนะคะเป็นเตาอบขนมปังแบบติ้งๆเนาะตามโรงแรมอะไรอย่างงี้เนาะ เราซื้อครัวซองมาซื้อขนมปังมาก็มาอุ่นทาเนยร้อนๆทานนะคะแล้วก็อันนี้หม้อข้าวนะคะหม้อข้าวก็เขามีให้เป็นแบบอัตโนมัติเนาะก็ หุงเหมือนบ้านเราเลยแหละ ใส่ข้าวใส่น้ำซาวๆแล้วก็หุงอันนี้หุงกินเมื่อวานนะคะก็เหลือตอนเช้ามาก็มาอุ่นก็ข้าวที่ญี่ปุ่นอร่อยนะคะยังไงก็อย่าลืมลองมาซื้อข้าวมาทำหรือว่าจะซื้อสำเร็จมาแล้วก็มาอุ่นอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ข้าวอร่อยมากแล้วก็นี่เป็นการต้มน้ำนะคะก็เดือดเร็วเนาะเหมือนบ้านเราเป็นการต้มน้ำแบบใครอยากชงกาแฟเนาะก็ไปกดน้ำจากก๊อกเมื่อกี้นะคะมาใส่แล้วก็กดต้มน้ำตรงนี้มีปลั๊กให้นะคะมี2ปลั๊ก มี2ปลั๊กนะเผื่อปลั๊กหนึ่งเอาไว้เสียบหม้อหุงข้าวปลั๊กหนึ่งเอาไว้เสียบกาต้มน้ำก็ได้เลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นไมโครเวฟนะ ก็ใช้ง่ายเหมือนบ้านเราไม่ยากอะไร เผื่อบางทีเราไม่ได้ซื้อของที่ของสดมาทำแต่เราซื้อของที่สำเร็จแล้วนะคะ เป็นพวกเขาเรียกอะไรอะปลาย่างเนาะบางทีเราเห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยมันเป็นปลาย่างเป็นปลาอะไรที่เขาทำสำเร็จมาแล้วเราอยากมาอุ่นเนาะก็เอามาเข้าเวฟตรงนี้ได้เลย ก็ตรงนี้จะเป็น มีผ้าเช็ดจานผ้าเช็ดมือนะคะ เป็นอะไรแบบ accessory น้อยๆเล็กๆนะ แล้วก็ นี่ก็ยังมีจานให้เราใช้อีกเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแบบบางทีแบบว่าทำเป็นแบบว่าจานใหญ่ๆเนาะหรือว่าแบบเรียงเนื้อสวยๆเนาะอย่างวันก่อนที่เราทำก็ใช้จานพวกนี้ทำกินก็ทำให้อาหารรู้สึกแบบว่าอร่อยขึ้น เนาะ เขามีให้พร้อมเลยค่ะ ยังไงก็มาลองใช้ครัวตรงนี้กันได้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นถังขยะนะคะที่ญี่ปุ่นเนาะอย่างที่เรารู้ว่าเขาจะซีเรียสเรื่องการแยกขยะนะคะ ก็หลังจากที่เราทานเสร็จนะคะทำครัวเสร็จก็แยกขยะให้เขาหน่อยนะคะ อย่างนี้เนาะเขาก็จะมีถังนะคะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินเนาะซึ่งตัวสีแดงเนี่ยก็จะเป็นพวกขยะทั่วไปนะคะ เป็นพวกเศษอาหารนะคะ ก็ใส่ถุงพลาสติกอะไรเนี้ยมัดให้แน่นแล้วก็ใส่ลงไปเนาะพวกน้ำจากอาหารเรามันจะได้ไม่ย้อยเยิ้มอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พวกพลาสติกนะคะพวกพลาสติก หรือว่าขยะทั่วไปเลยอะกระดงกระดาษอะไรเงี้ยนะคะ ให้ใส่ในสีแดงนะ ส่วนสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกขวดพลาสติกนะคะ ขวดพลาสติกกระป๋องเบียร์หรือว่าฝากระป๋องที่เป็นพวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะคะ ที่เหมือนกับย่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาใส่ในถังสีน้ำเงินนะคะ แล้วเขาก็จะมีถุงนะคะ ถ้ามันเต็มแล้วก็เอาออกมัดให้เรียบร้อย แล้วก็เขาก็จะมีถุงสำหรับเปลี่ยนใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ระหว่างทำนู่นทำนี่หรือว่าเสร็จกิจกรรมการทำครัวการทานอาหารแล้วล้างชามเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแยกขยะให้เขาหน่อยนะคะ แล้วก็มาถึงห้องนอนที่2ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับระเบียงนะคะ จะเป็นห้องนอนสไตล์ญี่ปุ่น นี่ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะเป็นที่นอนที่ปูแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะมีแผ่นทำความร้อนด้วย แล้วก็จะสังเกตว่าที่พื้นของเขานะคะ จะเป็นเสื่อทาทามินะคะ จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะก็จะให้ความอบอุ่นได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ที่นอนนะคะ นี่เขาจะประกอบด้วยผ้าห่มผืนใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ผ้าห่มที่เป็นเหมือนแบบว่าให้ความอบอุ่นตรงนี้นะ อันนี้ก็อุ่นมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นให้ความร้อนนะคะ เวลานอนกลางคืนเนี่ยก็จะได้ไม่รู้สึกแบบหนาวจนเกินไปเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฟูก ช่วงหน้าหนาวก็ที่นอนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คล้ายๆแบบว่าที่เราไปนอนพวกเรียวกังกันนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ก็หนึ่งห้องเนี่ยถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็น่าจะนอนได้2คนแหละเนาะ เพราะว่าที่นอนเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะนอนได้เยอะกว่านี้ <laughs> เผื่อว่าอัดกันอยู่3คน4คนพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ แต่ก็2คนกำลังดีนะคะ ไม่อึดอัดเกินไป แล้วก็ห้องนี้นะจะต่อด้วย ระเบียงนะคะ เป็นระเบียงด้านนอก แล้วก็ในช่วงถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฤดูหนาวเนาะเขาจะมีมุ้งลวด เผื่ออยากได้อากาศเย็นๆจากข้างนอกนะคะ พวกฤดูร้อนหรือว่าพวกฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงอะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้ลมเย็นจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะคะ นี่ เป็นระเบียงออกมาด้านนอกอย่างนี้เลย ก็จะเป็นระเบียงแบบแนวยาวต่อกันไปในส่วนพื้นที่ห้องของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องต่อไปกัน แล้วก็มาถึงห้องที่3นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่ความกว้างพอๆกับห้องที่มีเสื่อทาทามิเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์นอนพื้นเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามาเป็นช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นน่าจะได้ประมาณ2คนนะคะ เพราะว่าความกว้างเนี่ยกว้างพอๆกับห้องเมื่อกี้เลยเนาะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้เราด้วยนะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เผื่อบางทีเรามีโค้ทมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาแขวนไว้จะได้ไม่ยับเนาะ แล้วก็ด้วยความที่เรามากัน4คนนะคะ ห้องนี้ก็เลยไม่ได้ใช้งานนะ เราก็เลยเอาไว้แบบว่าเก็บสัมภาระของเรานะคะ ก็ห้องกว้างขวางนะคะ นอนได้2คนช่วงหน้าหนาว หรือว่าถ้าจะ3คนก็ช่วงแบบฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิหน้าร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้ก็ต่อไปยังระเบียงด้านนอกได้เหมือนกันนะคะ มีมุ้งลวดเหมือนกันสำหรับหน้าที่ไม่ใช่หน้าหนาวอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็นี่เลยสำหรับคนที่มาพักหลายๆวัน เมื่อกี้เรามีเครื่องซักผ้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นราวตากผ้านะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่มาพักหลายๆวันเนี่ยก็สามารถซักผ้าทำความสะอาดผ้าได้แล้วก็มาตากตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูบรรยากาศข้างนอกกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงส่วนตัวของเรานะคะ ที่ทอดยาวไปต่อกับห้องนอนที่1ของเราเนาะ มันเป็นหัวมุมทางโค้งตรงนี้เนาะ ก็ต่อกันไปยันห้องนอนที่1เลย ก็คือไม่ได้มีคนแบบภายนอกมาเดินได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะกั้นเป็นสัดส่วนเนาะ แล้วก็ รอบๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีบรรยากาศของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่แบบว่าถ้าหน้าหนาวอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบว่าเขียวๆสลับแดงๆอยู่เนาะ ก็ยังให้ความรู้สึกที่แบบสดชื่นอยู่นะคะ อากาศก็ดีลมแรงมากนะคะ วันนี้แล้วก็ นี่เลยจะมีหัวมุมนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นคลองเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาออกมาชมวิวริมระเบียงเงี้ยมันก็แบบรู้สึกสดชื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนก็รู้สึกน่าเที่ยวนะคะ ที่ญี่ปุ่นเที่ยวได้ทุกฤดูนะคะ ยังไงก็ฝากคอนโดของป้าแช่มลุงโยของแนนด้วยนะคะ ก็อยู่ที่เมืองโกเบค่ะ เดินทางไม่ไกลถ้าใครมาเที่ยวโอซาก้าเนาะแถบคันไซนะคะ ก็ลองมาแวะพักที่นี่ดูก็สามารถตอบโจทย์ครอบครัวได้นะคะ ครอบครัวที่มาเที่ยวกัน 4-5 คน 6 คนนะคะ ก็ อยากมีครัวทำกินนะคะ ได้ไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตมาปิ้งย่างกันทำกับข้าวทานกันนะคะ ก็มีครัวให้พร้อม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมครบครันนะคะ ไม่ต่างจากอยู่บ้านเลย แต่ที่สำคัญได้บรรยากาศแบบนี้ได้ อุณหภูมิที่บ้านเราหายากนะคะ ก็เนี่ยเดือนมกราก็ยังแบบว่ามีหิมะนะคะ บางวันถ้าโชคดีก็ได้เจอหิมะด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าอยากหาหิมะแต่ว่าบางทีแบบไม่ได้อยากไปแบบหิมะเยอะๆหนาวทนไม่ไหวก็ที่นี่ยังมีหิมะ โปรยปลายเบาๆนะคะ ให้พอแบบว่าโรแมนติกเนาะ ฝากด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวโอซาก้าคันไซนะคะ ที่นี่ก็เดินทางไม่ไกลจากโอซาก้าก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขับรถมาหรือว่าถ้าจะนั่งรถไฟนะคะ ตรงนี้นะอยู่ห่างจากสถานีชิเมจินะคะ ประมาณ 300 เมตร ก็เดินได้สบายๆนะคะ ก็ไม่ไกลเดินทางไม่ยากเนาะญี่ปุ่นเรา เดินทางด้วยรถไฟก็ง่าย เดินทางด้วย รถยนต์ก็ง่าย แต่เที่ยวนี้เรามารถยนต์เนาะแล้วก็เดินทางง่ายเดินทางสะดวกเที่ยวได้ไม่ไกล อย่างทริปนี้เรามานะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวโอซาก้านะคะ มีในเมืองโกเบก็มีที่เที่ยวหลายที่นะคะ แล้วก็มีไปเกียวโตกันมีไปนารา มีไปหมู่บ้านอิเนะที่เป็นหมู่บ้านชาวประมง ก็ถือว่าเดินทางจากนี่ก็ไม่ได้ไกลไปจากโอซาก้าสักเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็สะดวกสบายเหมือนกัน เผื่อเป็นทางเลือกนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวแถวนี้มาลองพักที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากคอนโดของป้าแช่มลุงโยของแนนไว้ด้วยนะคะ